เราจะมีการ consensus อยู่นะครับว่ามาดูค่าเฉลี่ยยังไงก็สูงคล้ายๆกับปี 54 ปี 54 พอต้นปีหน้าระบบก็จะลดลงเหมือนกันนะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ ก็มีความหวังว่าฝนจะมาแต่ว่าก็ยังไม่แน่ชัดว่าจะไปตรงไหน อย่างนั้นใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผมก็อย่างที่ได้คุยกันนะครับว่า ช่วงของกรกฎาคมกลางกรกฎาคมเป็นต้นไปนี้ฝนก็จะมา ใกล้เคียงค่าปกตินะครับก็หวังไว้ว่าก็น่าจะ ได้ในระดับหนึ่งแหละนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาเป็นให้มันปกติเหมือนทุกปีนี้ก็คง ปริมาณน้ำมาก้อนเดียวนี้ ภาวะเสี่ยงสูงนะครับผม
ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ ก็ ตอนนี้หมดโปรโมชั่น 12 เมตรไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรารอฟังข่าวจากสื่อต่างๆจะมีโปรโมชั่นอื่นๆมาอีกต่อไปนะคะแต่ว่าข้อมูลที่แท้จริงในส่วนของ อากาศเรื่องของฝนฟ้ายังไงเราก็คงต้องฟังจากอุตุนะคะ จากอุตุนิยมวิทยานะคะ ซึ่งที่ผ่านมาทางท่านรองอธิบดีดร.สงกรานต์ท่านก็ออกมาให้ข่าวในส่วนของฝนเป็นระยะระยะนะคะเชื่อว่าทุกท่านมีความเป็นกังวลในเรื่องนี้ซึ่งเกษตรกรเนี่ยคงจะเป็นผู้ที่มีความกังวลมากที่สุดในสถานการณ์แล้งตอนนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันในส่วนของนโยบายหรือว่าแนวทางการตั้งรับกับแล้งที่เกิดขึ้นเนี่ยขออนุญาตสอบถามไปทางพื้นที่นะคะทางภาคประชาชนทางภาคเกษตรกรว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยประชาชนเนี่ยเขามีความตระหนักในเรื่องของภัยแล้งอย่างไรบ้างเพราะว่ากรมชลประทานเองทางอาจารย์ทองเปลวก็บอกว่ากรมชลประทานเองได้มีการประสานได้มีการประกาศล่วงหน้าไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะแต่ว่าทางเกษตรกรส่วนหนึ่งเนี่ยก็ยอมรับความเสี่ยงก็คือยังมีการปลูกอยู่นะคะซึ่งส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นความจำเป็นเป็นวิถีชีวิตที่มันต้องปลูกหรือส่วนหนึ่งก็อาจจะยอมเสี่ยงหรืออะไรต่างๆซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ย4 ล้านไร่ที่ปลูกแล้วแล้วก็เผชิญกับสภาวะน้ำแล้งอยู่ตอนนี้ขอทราบสถานการณ์ของภาคเกษตรกรตอนนี้หน่อยนะคะขอเรียนถามข้อมูลค่ะจากคุณอดิศักดิ์นะคะตัวแทนลุ่มน้ำภาคกลางค่ะ
ครับสวัสดีครับผู้เกียรติทุกท่านครับ ผม ไม่มีความรู้เทียบเท่าใครเลยในห้องนี้ <laughs> นะครับเพราะว่าเป็นพ่อค้าขายอะไรอยู่ปากน้ำโพนะครับแต่มีความสนใจในเรื่องของกิจกรรมของชุมชนของชาวบ้านอยู่เรื่อยๆนะฮะและจริงๆวันนี้รับปากอาจารย์สุธนาว่าจะเชิญนักวิชาการลุ่มน้ำของมหาวิทยาลัยมหิดลมาด้วยนะครับน้องเขาก็เตรียมมาดีแล้วนะฮะแต่บังเอิญมีภารกิจสำคัญเร่งด่วนแม่ยายเสียชีวิต <laughs> เลยมาไม่ได้นะฮะก็เลยไม่มีนิทรรศการอะไรมาให้ดูก็ขอเล่าแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ เมื่อตอน ต้นปีที่กรมชลประกาศงดเข้าน้ำปังนะฮะงดเข้าน้ำปัง บางส่วนก็ไม่เชื่อเยอะแยะมากๆเลยประมาณเป็นล้านไร่มั้งฮะใช่ไหมครับถ้าตัวเลขผมว่าประมาณเฉพาะนครสวรรค์ประมาณล้าน